ซึ่งเป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ปฏิบัติก็เพื่อกำจัดทุกข์ ทุกข์แปลว่าทนยาก ทนลำบาก ทนไม่ไหว ทุกข์ก็มีสองอย่าง ก็คือทุกข์กายกับทุกข์ใจ นะทุกข์กายเราเห็นได้ง่าย เรารู้ได้ง่าย นะ หนาว ก็เป็นทุกข์ ร้อนก็เป็นทุกข์ หิวก็เป็นทุกข์ อิ่มก็เป็นทุกข์ นั่งนานๆก็เป็นทุกข์นะ นะนั่งห้านาทีสิบนาทีนั่งใหม่ๆ ปฏิบัติใหม่ๆมันทุกข์จริงๆเนี่ย นะนั่งนานก็เป็นทุกข์ ยืนนานก็เป็นทุกข์ เดินนานก็เป็นทุกข์ นอนนานก็เป็นทุกข์ เนี่ยทุกข์ทางร่างกาย ทุกข์เจ็บ ทุกข์ป่วย ทุกข์ไข้ ป่วยก็เป็นทุกข์ใช่ไหม ต้องกินยา ต้องฉีดยา ต้องไปหาหมอ นะมีตาก็ทุกข์เพราะตา มีหูก็ทุกข์เพราะหู มีจมูกก็ทุกข์เพราะจมูก มีลิ้น มีปาก มีฟัน ก็ทุกข์เพราะลิ้น เพราะปาก เพราะฟัน มีกายก็ทุกข์เพราะกาย น่านี่ทุกข์ทางร่างกาย ส่วนทุกข์ทางจิตใจเป็นความรู้สึก นะทุกข์เพราะความโลภ นะโลภมากก็ทุกข์มากนะ ทุกข์เพราะความโกรธนะความโกรธเกิดมันก็ทุกข์อะไร ทุกข์เพราะความหลงความโง่ของเรา นะอ่านหนังสือไม่ออกก็ทุกข์เลย คิดไม่ออกก็ทุกข์ไง ทำอะไรไม่สำเร็จก็ทุกข์อย่างนี้ทุกข์ใจ นะ ทุกข์ใจทุกความรู้สึก คิดถึงคนที่ไม่ชอบมันทุกข์เลย เห็นคนที่ไม่ชอบก็เป็นทุกข์เลยนะ อ๋อไม่เห็นคนที่ชอบก็ทุกข์อีกนะ นะ ทุกข์เพราะความคิดนะคิดโลภ คิดอยากได้สมบัติของผู้อื่นนะทุกข์เลยยังไงคิดอยากกัน ต้องแสวงหาต้องดิ้นรนต้องขวนขวาย นะทุกข์เลยยังไงนะทุกข์เพราะความอยากเพราะความโลภ ทุกข์เพราะความโกรธเองเนี่ยโกรธ ไม่พอใจขัดเคืองใจ คับแค้นใจนะโกรธเพราะอิจฉาริษยา เนี่ยทุกข์ทางใจ ทุกข์เพราะความหลงความโง่เลย นะ ทุกข์เพราะโลภเพราะโกรธเพราะหลงนะ เนี่ยทุกข์ทางใจ ธรรมะของพระพุทธเจ้ามีไว้เพื่อดับทุกข์ทางใจ ที่เรามาปฏิบัติธรรมก็คือมาทำความดีทุกอย่าง ก็คือการมาดับทุกข์นั่นเองนะ ให้ทาน นะเพื่อดับความโลภเพื่อละความโลภ รักษาศีลก็เพื่อละความโกรธ เจริญภาวนาก็เพื่อละความหลงความโง่ของเรานั่นแหละ นะสมถภาวนา อุบายทำใจให้สงบ ชื่อว่าสมถภาวนา นะ อารมณ์ของสมถภาวนามีตั้งสี่สิบอย่างนะ ก็จะเอาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ นะ กสิณสิบ อสุภะสิบ อนุสติสิบ อาหาเรปฏิจูกูลสัญญาหนึ่ง จตุธาตุภวัฏฐานหนึ่ง พรหมวิหารสี่ อรูปฌานสี่ มีตั้งสี่สิบอย่างอารมณ์ของสมถะ นะเรานึกถึงอะไรก็ได้ทำให้ใจสงบ นะ นะ วิปัสสนากรรมฐาน อุบายทำใจให้เรื่องปัญญา ให้เกิดปัญญา ชื่อว่าวิปัสสนากรรมฐาน นะรู้แจ้งเห็นจริง นะเห็นทุกข์เห็นเหตุเกิดทุกข์ เห็นความดับทุกข์เห็นวิธีทำทุกข์ให้ดับ ตัวใจมันตัวเห็นตัวรู้นั่นแหละตัวรู้ก็คือตัวเห็นนั่น นะมันอันเดียวกันตัวจิตนั่นแหละจิตรู้ รู้ทุกข์นั่นแหละรู้ว่าร่างกายมันก้อนทุกข์ นะ กายทุกข์แต่ใจไม่ทุกข์ กายป่วยแต่ใจไม่ป่วย กายกระสับกระส่าย แต่ใจไม่กระสับกระส่ายอะไรไหม นะ คือกายทุกข์แต่ใจเราไม่ทุกข์ ไม่มีแค่นี้เองธรรมะ คือทุกข์กับความไม่ทุกข์ก็อย่างนี้ ทุกข์มันเป็นฝ่ายโลกิยะฝ่ายเกิดนี่ โลภโกรธหลงเป็นฝ่ายเกิด ศีลสมาธิปัญญาเป็นฝ่ายดับ คือฝ่ายนิพพานฝ่ายดับดับกิเลสเนี่ย กิเลสดับก็เป็นนิพพานนี่ไง ผู้ใดเห็นกิเลสผู้นั้นก็เห็นนิพพาน นะคำว่านิพพานก็คือดับกิเลสดับทุกข์นั่นแหละ คือกายทุกข์แต่ใจไม่ทุกข์นะ พอความโลภเกิดขึ้นมาเรากำหนดเรารู้ทัน นะมันก็หายโลภเนี่ย มีสติตั้งมั่นไปในกาย ความโลภก็ดับไปความโกรธเกิดขึ้นมา มีสติตื่นไปทั่วตัว ความโกรธก็ดับไป ความหลงความโง่ความง่วงเหงาหานอน ความสลึมสลือพอสติตั้งขึ้น เหมือนพระอาทิตย์ตั้งขึ้นแสงสว่างความมืดก็ดับไป ให้ใจมันตื่นไปทั่วตัวใหญ่นี่ไปนั่งนิ่งเฉย นะเป็นมิจฉาทิฏฐิเนี่ยสมาธิ มิจฉาทิฏฐิสมาธิก็มีนะ นะ สมาธิก็มีสองอย่างคือ มิจฉาสมาธิกับสัมมาสมาธิ สมาธิไปฆ่าผู้อื่นนะ ไปทำร้ายผู้อื่นเป็นมิจฉาสมาธิ หรือสมาธิเฉยๆสมาธิหัวต่อ นะสมาธิของพวกฤาษี หลับนะอยู่เป็นหลายปี หลายร้อยปีหลายพันปีก็มี เป็นหมื่นปีเป็นแสนปีก็มีเป็นกัปก็มีมันหลับอย่างนั้น น่าเรียกว่าโมหะโมหะสมาธิ โมหะสมาธิก็อย่างนี้ นะทำให้มันตื่นให้มันรู้อยู่กับปัจจุบันนี่คือสัมมาสมาธิ นะความรู้ชอบนะ นะความ ตั้งใจมั่นชอบ เนี่ยมันตื่นไปทั่วตัว ต้องยกจิตขึ้นมาทำงานอย่างนี้ ในสมถะมันแค่พักจิตอย่างนี้ เป็นการพักจิต นิ่งเฉยๆนะพอจิตมีพลังก็ยกขึ้นมาทำงาน นะนั่งก็รู้กายรู้ใจนี่คือตัววิปัสสนา รู้ตื่นตัวตัว นี่คือองค์ของ นามะนะ คือสัมมาสมาธิต้องทำการงานได้ใช่ไหม นะกายปัสสัทธิจิตตปัสสัทธิกายสงบจิตสงบ กายะละหุตาจิตตะละหุตากายเบาจิตเบา กายะมุทุตาจิตตะมุทุตา กายอ่อนจิตอ่อนอย่างไม่ใช่แข็งทื่ออย่างไม่ใช่นะต้องอ่อน ต้องทำการงานได้อย่างนี้เราขับรถได้เนี่ย ทำการงานได้ไม่ปัดกวาดเช็ดถูหุงข้าวต้มแกงนั่นแหละคือสมาธิเป็นอย่างเดียว นะ ก็ กายอ่อนจิตอ่อนมันจะไปนั่งแข็งทื่อไม่ใช่นะมันเป็นมิจฉาสมาธิพวกนี้นะ มันชอบสงบนี่พวกนี้เขาขี้เกียจ สงบมากจนหลับไปเลย หลับ สงบมาก เป็นฝ่ายขี้เกียจนี่พวกสมาธิชอบหลบงานชอบอู้งาน ไอ้คนที่มันเข้ากรรมฐานไม่สำเร็จอู้งานมันอู้กิน ไปนั่งหลับอยู่ในห้องเลยบางทีก็ไปนั่งคิดนั่งนึกอยู่ในห้อง เป็นวิปัสสนึกวิปัสสคิดอีกนึง นะถ้าไม่หลับก็คิดโน่นคิดนี่ฟุ้งซ่านนะ นะ มันเป็นพวกมิจฉาสมาธิพวกนี้ นะขี้เกียจทำการงานไปหลบในห้องกรรมฐานก็มีนะ ไม่มีผลงานเลยบอกให้เขียนเอาลงมาก็ไม่ยอมเขียนมา ไม่รู้ปฏิบัติไปถึงไหน นะ เนี่ยท่านทั้งหลายไม่เข้าใจในการประพฤติปฏิบัติเข้าไปทำไม ปฏิบัติทำไม ก็ไม่รู้ใช่ไหมหรือความโง่ความหลงนั่นแหละ นะ วิปัสสนาเนี่ยหมายถึงตื่นรู้อยู่กับปัจจุบัน นะ รู้แจ้งในปัจจุบันนี่ กายะละหุตาจิตตะละหุตากายะมุตตาจิตตะมุตตา นี่เป็นสัมมาสมาธิใช่ไหม นะ กายะกัมมัญญตาจิตตะกัมมัญญตากายุชุกตา กายตรงจิตตรงใช่ไหมนั่งตรง ให้กายกับใจมันตรงกันก็เป็นสมาธิเลยไหม เป็นกาย